สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมา react เพลงขึ้นใจ Unforgettable NuNew จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ออกมาอีกหนึ่งซิงเกิลแล้วนะครับผมสำหรับ NuNew ชวรินทร์ของเราที่เราดูมาตั้งแต่ออนแต่ออกจนแบบประคบประหงมมาอย่างดีนะครับผมวันนี้เติบโตไปอีกขั้นกับขึ้นใจที่ได้นักแสดงรับเชิญนางเอก เอ็ม วี บลาบลาบลาเนี่ยเป็นอิงฟ้าวราหะ กรุงเทพมหานครเอิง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  เป็นอิงฟ้านะครับผมซึ่งอยากรู้แล้วว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงจะดีขนาดไหนและเพลงจะเป็นประมาณไหนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยจ้าโอ้ยฟ้าสวยมาก
เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆ
นี่ผมผมยาวมากเลยอะ
เพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเรา
ฮะ
วันที่ฉัน
แป๊บนึงนะอุ้ยหยุดแล้วอ่ะ <laughs> กำลังพินิจพิจารณาอยู่ว่าทำไมฝั่งNuNewถึงเป็นเขียนจดหมายแล้วฝั่งอิงฟ้าถึงเป็นปากกา
ต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นมีแต่เขา
แล้วมีแบบอิเล็กทรอนิกส์พยายามจะสื่ออิเล็กทรอนิกส์พี่แม็กด้วย
แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป ลมหนาวที่ผ่านมาพาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน
อุ้ยกดเพลย์แล้วมีลมอ่ะคืออะไรอ่ะ อย่าบอกข้ามข้ามเวลามานะ
มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู
อุ้ย้
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
อย่าบอกว่าข้ามภพข้ามชาติข้าม
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
เวลาอดีตชาติเอ่ยได้เอ่ย ข้าม ข้ามเวลามาเหรออิงฟ้าข้ามเวลามาเหรอ
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
อ่านหน่อยขออ่านหน่อย
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
แค่ฉันที่จำใจ เพราะฉันคนเดียวที่ยัง <coughs> ต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆ เพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเรา วันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นมีแต่เขา แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป ลมหนาวที่ผ่านมาทำให้ใจฉันต้องใจหาย เธอนั้นอยู่ที่ไหนมีใครข้างเธอใช่หรือเปล่า ใจเจ้าเอ๋ยนะใจ จึงคิดยิ่งคิดถึงเขาเท่าไหร่ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้ ขึ้นใจ
ฉันก็ยินดีที่เธอได้มี
อุ้ย
รักครั้งใหม่ ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ เอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีบ้างหรือเปล่าที่เธอยังจำคนคนนี้
อุ้ย อะไรอ่ะ
ลมหนาวที่ผ่านมา
อุ้ยสวยมาก
พาให้ฉันต้องใจ
สวยมาก ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
หายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่ไหมใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร
สวยมากสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้
แก นุนิวก็สวยอ่ะชุดสวยมากเลย
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
และนายอิงฟ้าก็คืองงตลอดเวลาแบบว่าฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงฉัน ที่นี่คือที่ไหนอย่างงี้ปะ
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน
ใช่ปะ
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
โหปากจุยส์เวอร์อุ้ย สร้อยคอคือ อุ้ย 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 อดีตอุ้ยอะไรอะ อุ้ยเอาใครเป็นคนเขียนกันแน่เอาคือ
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
ว้า ย
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
อุ้ย แรงมาก แกแรงมาก ซี จี เวอร์เกิน ซี <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับขึ้นใจนะครับผมว้าวเนื้อเรื่องที่ตมอจับใจความได้ก็คือNuNewคือคนรักเก่าในอดีตชาติของอิงฟ้า ซึ่งอิงฟ้าเนี่ยหนีมากับพี่แม็ก ทุกภพทุกชาติจนมาถึงชาติปัจจุบันเขาก็ยังเป็นแฟนกันแล้ววันหนึ่งมันมีสัญญาณสัญญาณมาทำให้อิงฟ้าแบบเออฟังนั้นฟังนี้แล้วรู้สึกแบบ <coughs> ย้อนอดีต ย้อนอดีตถึงคนที่คนคนหนึ่งที่เราเคยทิ้งไว้ที่ที่หนึ่ง คิดถึงอดีต คิดถึงความทรงจำ รู้สึกว่ามันตีขึ้นมาในอกแล้วรู้สึกคิดถึงเขา เพลงนี้ก็คือจะสื่อประมาณว่า คนคนนี้ยังจำเธอได้เสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่แห่งหนใด เธอจะไปที่ไหน เราก็จำเธอได้ขึ้นใจ แต่มีเธอต่างหาก เท่านั้นแหละที่อาจจะจำเราไม่ได้แล้วนะจ๊ะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะลาลาลาฮูลาลาลาฮี โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างถือว่าตรงกับที่ทุกคนคิดไหมตมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสิ่งที่ดูมาแต่ส่วนเพลงดีเหมือนเดิมพี่แอมแต่งก็คือ the best อยู่แล้วนะครับผม โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว จำฉันได้อยู่ไหม เออเพี้ยนเวอร์ <laughs>